สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD ครับ Classic สามห้าศูนย์ ครับ รถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สี่พัน กิโลเมตรแท้ครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับ มาฮะ เลขไมล์คันนี้ อ่ะบินปรับพี่หน่อย โอเค สี่พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเรือนไมล์คันนี้ต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่ กรอบเรือนไมล์สวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านข้าง ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ กุญแจครบ สอง ดอก คันนี้ครับ มาฮะ ชุดแฮนด์เดิมสวยครับ เราบอกว่าไม่มีคราบสนิมนะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนราง ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มปลายแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์มือเบรกเป็นของเดิมนะฮะ กระปุกน้ำเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งฮะ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนราง ชุดสีถังเดิมสวยครับ ฝาถังสวย ชุดสีถังเขาบอกว่ามีตำหนิเพียงเล็กน้อยตรงนี้ครับ นี่ฮะ มีรอยถลอกสีร่อนนิดหน่อย แต่ว่าไม่มีบุบลักยิ้มนะฮะ ยางกันรอยเดิมมีมาให้ เบาะนั่งเบาะซ้อนครับ ยังคงเป็นหนังเดิม ไม่มีขาด ไม่มีรูที่จับด้านท้ายเดิมสวยครับ ไร้ริ้วรอยนะฮะ มาครับ ด้านหน้านะครับ จะคงเป็นโคมไฟหน้าเดิมเป็นแบบตาเพชรสวยใสแทบไม่มีรอยหินเลยบังโคลนหน้าเดิมครับ เป็นสีแบบ two-tone นะครับ ตัวโครเมียมก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ไร้ริ้วรอยเช่นเดียวกัน ยางหน้าครับ เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์สภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา ขอบล้อด้านหน้าครับ นี่ฮะ โครเมียมเดิมสวยครับ ไม่มีบุบ ไม่มีดุ้ง ไม่มีคราบสนิม ที่ลวดสวยครับ แทบไม่มีคราบสนิมเลย จานเบรกด้านหน้าเป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ กระบอกโช้คด้านล่างสวยครับ ไร้ริ้วรอย คาลิปเปอร์เดิมสวยเช่นเดียวกัน มาดูหน้าเครื่องกันหน่อย นี่ฮะโอ้โห แห้งใสครับ คอท่อสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้าง ฝาวาล์วสวย ไม่มีรั่วซึม ไม่มีคราบกาว คีบเครื่องสวยครับ สีไม่มีผุพองแข็งเครื่องเดิม แลกเกอร์เดิม รอยกลึงเดิมครับ ไม่มีเก็บงานพักเท้าขวายางเต็มขาเหยียบเบรกหลัง ไม่คด ไม่งอฮะ มาครับ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับ มาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่ง อัตราเร่งคันนี้ นี่อัตราเร่งดีครับขึ้นเร็วลงเร็วนะ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับนี่ฮะเดินเรียบไม่มีสะดุดแน่นอน เอาละฮะมาครับสวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยนะครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยมาพร้อมกับ เอ บี เอส เช่นเดียวกันนะฮะขอบล้อด้านหลังครับนี่ฮะโครเมียมเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซี่ลวดสวยแทบไม่มีคราบสนิมดุมล้อหลังโคตรสวยเอาละครับมาบังโคลนหลังเดิมครับนี่ชุดโครเมียมเดิมนะฮะสีเดิมนะครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแม้กระทั่งล้มแปะ มาฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์นะน็อตขาวใสเหมือนใหม่สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไร้ริ้วรอยนะฮะพักเท้าด้านซ้ายมาดูครับยางเต็มนะฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอแข้งเครื่องฝั่งซ้ายนี่ครับแลกเกอร์เดิมนะฮะติดรถจากศูนย์นะครับคีบเครื่องสวยครับไม่มีต้องบอกว่าสีไม่มีผุพองฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวมาดูหน้าเครื่องครับแห้งใสตามสไตล์ทันเดอร์ไบค์นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยเอาละคันนี้ เราเปิดราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนรับแลกเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กทุกรุ่นเหมือนเดิมครับใครหาอยู่สำหรับคลาสสิกสามห้าศูนย์เรามีเครื่องจุดนี้สองคันมาก่อนได้ก่อนแล้วเจอกันครับทันเดอร์ไบค์นนทบุรีครับสวัสดีครับ